<chuckles> มันลอยแล้ว
นานี้
มันลอยแล้วนะ
เฮ้ยแล้วมันขยับกูจะตายไหมเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำภารกิจอ่ะที่ดูแล้วกัน
ดีเลยใช่ไหม
ตายซะแล้ว
<chuckles> ขึ้นขึ้นขึ้น แต่มาถึงมั้ย ใช่ใช่พี่ต้องจอดเทียบกันนะแล้วพี่ก็ต้องถ้าพี่เอารถข้างหลังได้ไหมจอดข้างหลังแล้วพี่ก็ล่อนขึ้นเลย ลองดูลองดู ลืมดับเครื่องยนต์ <chuckles> มันจะลอยใช่ไหม
A few moments later.
ต้องถอยรถไปหน่อย
นี่แค่ quest แรกเองนะ <chuckles> ขนาดนี้นะ
ได้นี่ไง
ใช่ไหม นั่นแหละ
easy
อันไง easy
<laughs>
<chuckles>
easy เหรอฝาดเหงื่อแล้ว
easy มาก เกือบปัง <chuckles>
โอ้
ยานมันก็ลอยน่าเกลียดเกินเนาะ
ไม่มันไม่น่าลอยเว้ย ผมแค่เอารถลงมาแล้วลอย
ลอยเลยใช่ไหม มันดีดไงรถมันแรง แรงถีบรถมันสูง